ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ในข้าวเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เมื่อสายน้ำมันไหลไป เราก็เห็นว่ามันเป็นธรรมดา แต่ชีวิตของคนเรา ก็ผ่านไปเหมือนกันกับสายน้ำ ที่ไม่มีวันไหลกลับ แต่คนเรามักจะมองไม่เห็น ว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมดา เพราะอะไรหรือเจ้าคะ และจะต้องทำยังไงล่ะเจ้าคะ เพื่อที่จะได้เห็นเข้าใจว่า มันเป็นธรรมดา เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบ กลับมา ดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย การที่สายน้ำ ไหลผ่านไป เราทุกคน เห็นว่ามันเป็นธรรมดานั้น เพราะว่าเรา ไม่ได้ยึดติดกับมัน ไม่มีใคร รักมัน ไม่มีใคร ไปหยุดมัน ทุกคน ก็เลยปล่อยให้มัน ไหลไป ตามธรรมชาติของมันอย่างนั้น เพราะว่าเรา ไม่ได้สนใจในมัน เราจึงเห็นว่ามัน เป็นปกติของมันเช่นนั้น เมื่อมันไหลไป เราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรว่า มันเป็นแบบไหนยังไง
เพราะว่าความยึดติด ที่เราจะไปยึดมันไว้นั้น ไม่มี แต่ชีวิตของคนเรา มันผ่านเหมือนกันกับสายน้ำ มันผ่านไปแล้ว ก็ไม่มีวันหวนกลับคืนได้ แต่ที่เราไม่เห็นความเป็นธรรมชาติ เห็นว่ามันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น เพราะว่าเรามีความยึดติด ยึดมั่นถือมั่น จริงจังกับชีวิต ความยึดติด ความจริงจังเหล่านี้ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตของเรานั้นมีค่ามาก เมื่อมันผ่านมาแล้ว จึงไม่อยากให้มันผ่านไป ชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่อยากให้ดับไป สิ่งที่ดีที่เข้ามา เราก็อยากให้อยู่อย่างนั้นนานๆไป สิ่งไม่ดีที่มันจะเข้ามา เราก็ไม่อยากให้มันเข้ามา เพราะว่าเรายึดถือยึดมั่น ว่ามันเป็นเราเป็นของของเรา จึงเกิดความทุกข์ทรมานในจิตใจตน เมื่อมีสิ่งใดผ่านไปแล้ว เมื่อยังไม่มีสิ่งดีๆผ่านเข้ามา จึงทำให้เรานั้นลืมเห็นไปว่า ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของคนเรา ก็ไม่ต่างอะไรจากสายน้ำ มันก็เหมือนกันเลย ไหลไปแล้วไม่มีวันไหลกลับคืน พระยาธรรมเอ๋ย ในแม่น้ำนั้น แม้ว่ามันจะมีอะไรลอยมา มันก็ลอยไป ทั้งสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี มันก็ไม่สุขไม่ทุกข์อะไร มันก็ลอยไปตามกาลเวลาของมัน ตามเหตุ ตามปัจจัย ตามธรรมชาติของมันอย่างนั้น ชีวิตของเราในความเป็นจริง ก็คล้ายคลึงกันกับมัน มีสิ่งที่ดีลอยมา และมีสิ่งที่ไม่ดีลอยมา และแล้ว ทั้งสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น ก็ลอยหายไปเหมือนเหมือนกัน แต่เพราะว่าเรานี้ มีความยึดติด ในร่างกาย ในอัตตาตัวตน ยึดติดในชีวิต ในสิ่งทั้งหลาย ที่เป็นสิ่งสมมติ เราจึงอยากจะให้ สิ่งนี้ผ่านผ่านไปสักที ไม่ถูกใจฉัน ฉันไม่ชอบ ให้มันผ่านผ่านไป เร็วๆเลย ความอยากให้มันไม่มีนั้น ก็เลยกลับกลายเป็นความทุกข์ให้กับตัวของเรา สิ่งไหนดีๆมันยังไม่ผ่านเข้ามา ก็เรียกร้องร่ำร้อง อยากจะให้มันผ่านเข้ามา ความอยากที่จะมีนั้น ก็เลยทำให้เรา เป็นทุกข์เร่าร้อนกังวลใจ สิ่งไหน ดีๆที่มันผ่านเข้ามาแล้ว เราก็อยากจะยื้ออยากจะจับมันเอาไว้ ไม่ให้มันไหลไป เปลี่ยนแปลงไป ก็เลยทำให้เรานี้ เป็นทุกข์เพราะอยากให้มันมีอยู่ ความยึดติด ในสิ่งของเข้าของ ยึดติดในบุคคลที่รักที่พอใจ ยึดติดในร่างกายในตัวตนนี้ ก็เลยปกปิดบดบัง ทำให้เรา มองไม่เห็นความเป็นธรรมดา ของสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มองไม่เห็นว่า ชีวิตเราไม่ต่างจากสายน้ำ ที่ไหลไปแล้ว ไม่มีวันหวนกลับคืนพระยาธรรมเอ๋ย เหตุฉะนี้แหละลูก เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มองไม่เห็น ความเป็น ธรรมดาของชีวิต หากบุคคลผู้ใด ที่มันพิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยงอยู่บ่อยๆบุคคลผู้นั้นก็จะเริ่มปล่อยวาง กับเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เขาพิจารณา ทบทวน จนเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดา ยังชัดเจนที่จิตของเขาเมื่อไหร่ เขาก็จะปล่อยวางได้มากเมื่อนั้น พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรายังทุกข์อยู่ ยังเสียใจอยู่ ยังดีใจอยู่ เพราะว่าเรา ยังมองไม่เห็นความเป็นธรรมดา ของมัน ที่มันมา เดี๋ยวมันก็ไป เราจึงเกิดความยึดติดต่างๆ บุคคลผู้ที่เขานั้น ถอดถอน ความยึดติด จากการเห็นสิ่งไม่เที่ยงแท้นั้นบ่อยๆ จนจิตของเขา หลุดได้แล้ว คือหลุดจากความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้น ชีวิตของเขาผู้นั้น ย่อมเป็นสุขอยู่เสมอ บุคคลผู้ใด ที่ไม่ยอมรับความเป็นจริง ฝืนต่อธรรมชาติ ยิ่งฝืนเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น ยิ่งฝืนเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้า ยิ่งทุกข์ทรมานเท่านั้น การที่เรายึดติด ในชีวิต ทำให้เรามองไม่เห็นความเป็นธรรมดา ของชีวิต เลยทำให้เราเป็นทุกข์ การที่เรา คลายความยึดติด มองไม่เห็นความไม่เที่ยงแท้ ในชีวิตของเราอยู่บ่อยๆสังเกตดู ตั้งแต่เราเล็กๆก็ยังโตโตแล้วก็จะแก่ แก่แล้วก็จะตายเป็นธรรมดา เมื่อก่อนผิวหน้าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้ สิ่งรอบข้างของชีวิตแต่ก่อนเป็นแบบนู้น เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้ สรรพสิ่งรอบรอบตัวเรา ก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ตัวของเรานี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เมื่อเรา มันสังเกตทบทวน จนเรารู้เห็นมัน ยังชัดเจนเกิดขึ้นที่จิตของเรา ยังชัดเจนแล้วลูกเอ๋ย เราก็จะสามารถ มองเห็นชีวิต เป็นธรรมดา เหมือนสายน้ำ และไม่ใช่แค่มองเห็นธรรมดาลูกเอ๋ย จะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์อะไรเลย เพราะว่าเราคลายความยึดติดแล้ว เราก็จะเหมือน เห็นน้ำที่ไหลไป รู้ว่ามันไม่มีวันไหลกลับ เราก็จะไม่เจ็บไม่ปวด ไม่ทุกข์ ไม่ทรมาน เพราะมันเลย เหมือนเวลาที่เราดูสายน้ำไหลไป เราไม่เห็นจะทุกข์ใจกับมันเลย หากเราฝึกจนตนรู้แจ้งเข้าใจชัดแล้ว สิ่งใดจะผ่านเข้ามาในชีวิตหรือจะผ่านไป เราก็จะมองเห็นมันเหมือนกับที่มองน้ำที่ไหลไปเท่านั้นเอง เราก็จะไม่สุข ก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น พระยาธรรมเอ๋ย ความยึดติดนั้นไม่ดีเลยลูกเอ๋ย เป็นเหตุของทุกข์หลากหลายอย่างเลย เรายึดติดสิ่งใด ทุกข์เพราะสิ่งนั้นเพราะสรรพสิ่ง ไม่ติดกันหรอกลูกเอ๋ย รวมถึงตัวของเรา ท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้ติดอยู่บนโลกนี้ตลอดไป สรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นของชั่วคราว สรรพสิ่งทั้งหลาย มีตั้งขึ้นอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาให้เห็นแจ้งเข้าใจชัดตามนี้ และให้เห็นอย่างแท้จริง ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ ถ้ารู้แล้วยังทุกข์อยู่ ถ้ารู้แล้วยังวางไม่ได้ แปลว่ายังไม่รู้ลูกเอ๋ย ก็ยังคงต้องพิจารณาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าเรานี้จะเห็น รู้ และก็ทำได้ด้วย คือเห็นเป็นธรรมดา ไม่สนใจมันอีกต่อไป เห็นไปก็เหมือนไม่เห็น ไม่เห็นก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมดาเช่นนั้น จะมีอะไรหรือไม่มีอะไร ตามเหตุ ตามปัจจัยของมัน ไม่สุข ไม่ทุกข์เพราะมันเลย เช่นนี้แหละลูก จึงจะเรียกว่าเห็นความเป็นธรรมดาของมัน บุคคลผู้ใดที่เห็นความเป็นธรรมดานิดหนึ่ง ก็จะเป็นสุขนิดหนึ่ง บุคคลผู้ใดที่เห็นมากเพิ่มขึ้น ก็จะสุขและวางเฉยมากเพิ่มขึ้น บุคคลผู้ใดที่เห็นชัดเจนมาก ก็จะสุขมาก เพราะคลายความยึดติดลุ่มหลงได้มากแล้ว จงประพฤติปฏิบัติ กระทำตน ให้เข้าถึงความเห็นแจ้ง ในความเป็นธรรมดาของชีวิตเถิดลูกเอ๋ย อย่าให้ความสำคัญกับมันมาก อย่าทำให้เรารู้สึกว่ามันมีค่ามาก จนเราต้องลุ่มหลง ดิ้นรนขวนขวาย หาสุขให้กับมันจนเป็นทุกข์เลยลูกเอ๋ย มันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเช่นนั้นแหละลูก
สาธุ